สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้ยามเช้านี้เรามาเปิดกันที่เรื่องราวของยูฟ่าดลพร เป็นเรื่องราวที่ดีต่อใจอีกแล้วครับสำหรับเธอคนนี้แน่นอนนะครับว่าในแมตช์ที่เยาวชนไทยของเราหรือว่าจะเป็นทีมชุดใหญ่ที่มีการผสมผสานกับน้องๆรุ่นใหม่ของเราที่ได้มีการแข่งขันกับเกาหลีใต้ออลสตาร์จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ความประทับใจความน่ารักของสาวไทยของเราก็ยังไม่จบสิ้นครับ มากันที่โคโวเลยครับ เพจหลักของโคโวได้มีการสัมภาษณ์ยูฟ่าของเราด้วย โดยที่มีวิภาวีคอยเป็นล่ามให้ โดยตากล้องของโคโวได้มีการถามยูฟ่าว่าทำไมไม่มาเล่นที่เกาหลีใต้นั่นเองครับ วิภาวีเธอก็ได้มีการตอบแทนเลยครับว่ายูฟ่าเธอเล่นลีกญี่ปุ่นนั่นเองครับสำหรับฤดูกาลนี้นี่แหละครับแสดงให้เห็นได้ชัดเลยครับว่าแม้กระทั่งตากล้องของโคโวก็น่าจะมีการจับตาหรือว่ายูฟ่าทำให้เขาเข้าตาแล้วจริงๆ จนถึงขั้นกับมาพูดแซวๆกับยูฟ่าเลยว่าทำไมไม่มาเล่นที่ลีกเกาหลีใต้นั่นเองครับ แล้วสิ่งที่ยูฟ่าตอบก็คือ See you next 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 ยูฟ่าก็บอกว่า next next ไปเรื่อยๆ ก็คือไม่รู้ว่าจะได้มาเล่นลีกเกาหลีใต้เมื่อไหร่นั่นเองครับ แต่แอดมินเชื่อได้เลยครับว่าถ้ายูฟ่ามีการ try out จริงๆ ลีกก็น่าจะมีการสนใจในตัวของยูฟ่าของเราเป็นอย่างแน่นอน เพราะว่าฝีไม้ลายมือและก็passion ต่างๆนั้น ในการเล่นกับเกาหลีใต้ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ เอาเป็นว่าก็เป็นเรื่องของอนาคตครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ตอนนี้ยูฟ่าของเราก็ถือว่ามีการ up skill ขึ้นมา น่าจะเป็นอีกหนึ่งสาวที่มีโอกาสช่วยพี่ๆในทีมชาติชุดใหญ่ในรายการ VNL หรือว่าชิงแชมป์โลกที่กำลังจะถึงนี้อย่างแน่นอนเลยครับ